กิจกรรมความเพียนครั้งที่47.3ครับบทสวดธรมะนิยามาสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสวัสดียังวิหาริเชวิหารติเชตะวเนอนากปินทิกกเสอาราเมตตะโคพระกวาพิกูมันเตสีพิขาวติพัทาเตติเตพิกูพระวตุ พระกวัโตปจัสมุขสูงพระกวาเอตาทวโวจะอุปชาวาพิโคเอตาคาราณังลุปาชาวาตถาคตานังทตาคาโตกาตัคาตานังทิตาวสัทธาตุตัมมติตตาตัมมติยามตาสเปสังฆาอนิจจติตังตถาคาโตปิสมุจจติปิสเมติปุสุอันปิสมุจจวาปิสเมตวาอจิคติเตเสติปัญญาปิติปัญทาเปติวิวารติวิภาชติอุตตนิกรติสเปสังฆารานิจจติ อุปัฏฐาวาพิกเวตถาคตานังนุปัฏฐาวาตถาคตานังนิทาวาสาตาตุธรรมะติสตาธรรมติยามตาสเพสสการาตุขาติตังตถานโตภิสุมุจจติภิสษุมตติภิสษุมุจจิสวาวิสุเมตตวาอจิกาติเจเสติปัญญาเสติปัญธาเสติวิวาราติวิปัจติอุตตานีขโรติสเพสสการาตุขาติอุปัฏฐาวาพิกเวตถาคตานังนุปัฏฐาวาตถาคตานังนิทาวาสา ธาตุธรรมดิตตาธรรมนิยามาตาสเพธมานตาติตังอัตาลตะโกภิสมุตติภิสเมติภิสมุตตวาภิสเมตวาอธิคติเตสติปัญญาปิติปัญธาปิติวิวารติวิบัติอุตานิกโรติสเพธมานตาติธรรมอิธตมะโวจาภะคะวาอัตตัมมานาเตภิกขุภะวะภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติปส่วนพระเจกรัชกา อดตตตังนันวาเขาเมรอย,ยานัปัสพิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามไม่ถึงสิ่งล่วงไปแล้วด้วยอะไรและพึงไม่พึงโวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาชาตินตามปะหิน,นันตังอปัตตจักอนาคาตังสิบกันดิก็รับไปแล้วสิบกนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัตาทวิปัสสติ อสังฮีรังอสังกุปังตังวิทามโนรูหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าดานั้นยังแจ่มแจ้งไม่ก็งอแงคอนแข่งกับคนพ่อพูนังการชันนันไว้อาจเชวากิจจับมาตะปังโกชยามรณังสุเวความเปลี่ยนไปกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเมื่อวันพรุ่งนี้นาฮีโนสังฆะรันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะการผ่าเพลี้ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง อะโหระตามะตาณิตังตังเวพัตเทกาลโตติตันโตอาจิคาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมเก่าเละผู้มีความเปี่ออยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคาปัญจเวขคณะสเพสสังคารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมธรรม้งหมทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังาราทุกขาสังขารเกร่ากายเิตใจแระรูปธรรมนามธรรมทําั้งหมดทั้งสิ้นมันเทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรมานาสิงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามารือตะพังเราจะเบิ่งตายเป็นแท้ มรนะปริโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยตต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมอนิยตต่างความตายเป็นเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตจากควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนีไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตากวิญญาณโยคันปัสจากวิญญาจุนโจอันเกาเที่งเสร็จแล้วอศัศจเรสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน <c oughs> กลิงคดังอีวะปะดูดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ละทางหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตถสังขาราสังขาร,าารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวะอิยะธรรมิโน,โนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุตจันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเจสังวุปัสโมสุขโขความเข้าไปสงบร,ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามลรติจัตสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาเิสูจามาริสรลามาริสเลส ที่ตายแล้วกำลังจะตายจะเถาวาหังมาริสามิเราก็จะตาย,ยานนเหมือนกันน้าที่เมเอตาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกิจิยงจังกิิจกุศลังกามังสเพหิปะเตหิกระตังปุญญานังโมนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงทานะ อาทิตกาติาโยตาสตาโหนตูตุกิตาโหนตูตุขาปมุจันตูมาตาปิตาสุกิตาโหนตูทุขาปมุญจันตูสพเพยยาติกาสุกิตาโหนตูตุขาปมุญจันตูสพเพปพิสาสพเพยาขาสพเพเพตาสุกิตาโหตูตุขาปมุจันตูสพเพอจาริยุปัชยยาสุกิตาโหนตูตุขาปมุญจันตูสพเพยนาคตาสุกิตาโหนตูตุขาปมุจันตูสพเพเจวาสุกิตาโหตุ ทุกขาปรมุนจันตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตวะคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานคาถาเยเทวตาสันติวิหารวาสิน okay. ีท <reated> ุเปคาเรโพธิคาเรเตหิงเตหิงตาธรรมะทาเนนะพวันตุปูชิตาสุถิงกโรนเตตาวิหาร มันทะเลเทลาจามัชานวากาจสัสปพิกาวสารามิกาฐานาปาติอุปัสกากามาจะเทสานิคมาจะอิสราสันปานาภูตาสุริตาพระวันตุเตชาลาปูชาเยปิเตอันทัสัมภาวะสังเซทาชาตาอัตโวปปาปาติกานินยานิกังธรรมวรังปฏิจาจเตสเพ,พปีตุกขสสะกระโตุสุขสังขยังทาตุจิลังสตงังธรรมโม ธรรมัทราจะปุคาราสังคมโหนตุสมโควะอาถายาจะหิตายาจะอเมหิรักขตุสัตตมูสัเพปิธรรมาจาริโนวุติิงสัมปาปุญญยามะธรรมเมปุอริยปะเวทิเตปปสันนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสเสนสัมมาทารังปเวชนโตกาเลเทโวปุสตุปุธิภาวายาสตานัง สมิทังเนติเนตุเมทนิงมาตาปิตาะอินทะชังอัตชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณราชาโนประชังลักขันตุสัพพธา <c oughs> ทุขปัตตาเตนิทุกขาพยา,พยาปัตตาเตนิปยาโสขปัตตาเตนิโสภาโหตุสัเพปิปานินโนเอตวตาเจอมเหหิสัมปาทางัง สัมปท t งปุญญาสัมปท t งสัพเพเทวะเทวานุโมทันตุสภาสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสทายะสีรังลักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาโหนตูคาชันตุเทวตาคาตาสุเมงคาราคาตาโหนตุสปังสุเมงคารังลักขันตุสัพเทวตาสภาพพุทธานุภาเวนะโหนตุสภาพ สัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตัลังหตุสัพพังสุมาคารังรักขันตุสัปเทวตตาสัพพะตุมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตัลังหตุสัพพังสุมาคารังรักขันตุสัปเทวตตาสัพพะตุภานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตัังสัเพพุทธาปรตพัตตาปเจปันจานันยมะังตานันตาเตเจนะรักขมันตูนิสัพโสหนึ่งสัเพพุทธาปรตพัตตาปเจกานันยมะังตานันตาเตเจนะรักขมันตูนิสัพพโสสอง สเพเพพุทธาปรปจาปเจขนาดยมลาตานจตเจเนคมณีตปโสสามสเพอพุทธาปรปจาปเจนาดมลาตานตเจเนาลคมณีตปโสสีสเพพุทธาปรปจาปเจกานาดยะมตานตเจนาคมณีรโสหสัสเพพุทธาปรปจาปเจกานาดยามราตานตเจนาคมณีตโสหสเพเพพุทธาปรปจาปเจขนาดมราตานตเจเนาคมณีตัโสเ สัพเพพุทธาปรัปตาปเจกานายมาาจานันตาเจเนะรันเีสโสแสัพเพุทธาปรัปตาปเจกาณจายมาราจานันตาเจเนะลมันเดีสโสเก้ ส่วนที่ข้าพเจ้าด้วยส่วนระยามนมนนี้ขอข้าพเจ้าขอน้องก้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลนแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชนีปันปีหลวงผู้เสดสืบส่วนคารายขอที่ส่งข้ามุขส่นี้ชมสมมาศรีเบืองคนข้าพเจ้าให้แก้วข้าปลอดภัยจากทุกโศกโรกภัยอันตรายทั้งบ่วงให้เป็นแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชีเป็นชอบทมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิจิต สร้างม่านในพระธรรมคำสอนเองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้ว่าโนาสายุการบุญกุศลนี้โปรดสิลประสาทพรน้อมส่งอันทิพอารวาสมงคลมรรคมงคลพระบิดายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรู้จักวัดวนลำพวงที่สามสี่โมเลสเดชสัตว์สร้างขึ้นให้เป็นเทพุทธานุภาพเทวานุภาพลิธานุภาพเป็นศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุะการ